มันเป็นการช่วยเหลือครั้งใหญ่ ครั้งแรกของประเทศไทย
ครับครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มี
ครับ ครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้น
มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้
เมื่อก่อนไม่มีนะครับ
รวมทั้งรถป้ายดำด้วยไหม
รวมหมดทุกๆทั้งรวมลูกหนี้ทั้งประเทศไทยครับ
รวมหมด ทั้งประเทศไทย
ทั้งประเทศไทยครับ
ทั้งกยศ
ทั้งหมดเนี่ย700กว่า นะครับทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ต่อไปจะขยายผลไปถึง เรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับมีทั้งประเทศไทยเนี่ย722ศูนย์ทั่วประเทศไทย นะครับ
เยอะเยอะนะฮะ
722ศูนย์ทั่วประเทศไทยเนี่ยคือ77จังหวัด ทุกอำเภอ นะครับ จะเรียกว่าทุกตำบลก็ได้ครับ เพราะมา700กว่าเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากถ้าเอามาหาร77เนี่ยนะครับแต่ละจังหวัดจะมี ศูนย์กระจายทุกอำเภอ นะครับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยกระจายทุกอำเภอก็คือ เป็นการรับผิดชอบงานก็คือกระทรวงยุติธรรม แล้วก็มอบงานให้กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นะครับแล้วก็กรมบังคับคดี นะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่อาสาเหมือนผมเนี่ยเขาเรียกว่าอาสาช่วยไกล่เกลี่ย ช่วยหาข้อมูลช่วยประสานงาน นะครับช่วย เอกสาร ช่วยดู เอกสาร แล้วก็ช่วยอธิบาย คือมีแต่คำว่าช่วยจริงๆจริงๆผมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะ ผมเนี่ย แต่ตำแหน่งผมไม่ได้มีเลยในตำแหน่งกระทรวงยุติธรรมและก็แล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพผมไม่มีนะ แล้วก็กรมบังคับคดีผมก็ไม่มีตำแหน่งนะเพียงแต่ผมอยากเข้าไปช่วย และผู้ใหญ่เขาก็ ให้เครดิต นะครับ เขาให้เครดิตผมแค่เป็นผู้ประสานแต่ไม่ได้มีบัตรออกมาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ แต่ผมก็คือทำ วันนี้นะครับ722ศูนย์เนี่ย นะครับที่เกิดขึ้นมาในวันนี้เกิดขึ้น มานาน หลายเดือนแล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่มีใครรู้ นะครับยังไม่มีใครรู้ แม้กระทั่งศูนย์ตามอำเภอเนี่ย นะครับวันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็คืออย่างบางคนบางท่านพี่น้องบางคนเนี่ยที่เป็นหนี้เป็นล้านๆคนเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ นะครับผมก็เชื่อ แต่ ผมขอบคุณนะครับที่พี่หนุ่มมาทำรายการนี้ คือผมไลฟ์สดพี่หนุ่มดูเมื่อคืนนี้นะครับผมไลฟ์สดเมื่อวานนี้ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แต่ไม่รู้จะแก้หนี้ตัวเองอย่างไร นะครับผมเชื่อและผมเองก็มีวิธีการอยู่ในส่วนตัวผมมีวิธีการของผมมี แล้วก็การจัดการผมก็มี ลูกหนี้ที่เป็นหนี้กับไฟแนนซ์เนี่ยนะครับวันนี้ เราไม่ได้ต้องยุ่งยากอะไรมากมาย นะ แค่เรามีหลักฐานการกู้เงิน กับบริษัทอะไร นะครับ แล้วก็ใครเป็นคนค้ำ นะครับของคุณ ก็นำเอกสารเหล่านั้นเนี่ยนะครับมายื่นที่ศูนย์722ศูนย์เนี่ย คือมันจะเป็นศูนย์ประสานงานของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และกรมบังคับคดี คือทำไมถึงเกิดขึ้น กรมนี้ถึงต้องทำงาน เพราะกรมนี้คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ชื่อตรงๆเลยครับ ตอนนี้กรมนี้เกิดมาเพื่อทำงานนี้โดยตรงเลย และต้องทำช่วยเหลือประชาชนทั้งประเทศจริงๆเลย ที่เป็นหนี้ ก่อนที่ทุกคนเนี่ย นะครับจะต้องถูกฝ่ายกฎหมายของบริษัทไฟแนนซ์ที่คุณทั้งหลายเป็นหนี้ ฟ้องเรียกส่วนต่างเรียกค่าเสียหายหรือเรียกทรัพย์หรือเรียก อะไรต่างๆ จากลูกหนี้มากเกิน ท่านจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ย มีอำนาจมากกว่าลูกหนี้ นะครับเยอะสามารถยึดที่ดินได้ใช่ไหมครับ สามารถยึดที่นาได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ นะครับศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ย ศูนย์ไกล่เกลี่ยทั้งหมด722ศูนย์เนี่ย ก็คือต้องเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยกัน เพื่อที่จะ ตกลงว่า พอใจในสิ่งที่รับ แล้วก็พอใจในสิ่งที่ต้องจ่ายหรือไม่ ฝ่ายจ่ายต้องพอใจนะครับฝ่ายรับก็ต้องพอใจด้วย <coughs> แต่ถ้าไม่พอใจ จบที่ศาลครับ จบที่ศาลเนี่ยคือ ลูกหนี้เนี่ย เป็นผู้อยู่เหนือ เจ้าหนี้แล้ว เพราะว่าลูกหนี้เนี่ย มีเท่านี้จ่ายเท่านี้ ถ้าเจ้าหนี้ไม่พอใจ ก็ต้องไปที่กรมบังคับคดี กรมบังคับคดีก็ต้องไต่สวนว่าเอ้ยเจ้าหนี้เขาเจ้าหนี้แต่ลูกหนี้ไม่มีจ่ายทำไง <coughs> นี่คือประเด็น นะครับกรมบังคับคดีคอยต่อยอดจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ซึ่งอยู่ภายใต้ของการทำงานกระทรวงยุติธรรม อันนี้ผมไม่ได้พูดขู่เจ้าหนี้นะครับ คือผมพูดอยากให้บอกว่าเจ้าหนี้อย่าเอาเปรียบลูกหนี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการตั้งเงื่อนไขของเจ้าหนี้เนี่ย นะครับ ก็เอาเปรียบลูกหนี้ 100% อยู่แล้ว แต่วันนี้แค่ขอ 50-50 ครับ สมมุติว่าผ่อนรถเดือนละ 10,000 ผ่อนสักเดือนละ 5,000 ได้ไหม มันอาจเป็นไปได้ครับถ้า อีกฝ่ายหนึ่งยอมอีกฝ่ายหนึ่งต้องการ มันจะมีฝ่ายต้องการกับฝ่ายยินยอม นะครับถ้าฝ่ายต้องการแบบนี้แล้วฝ่ายยินยอมคือเจ้าหนี้ไม่ยินยอมเนี่ยมันก็คือต้องคุยกันต่อ นะครับคุยต่อที่ศาลแต่ศาล ทางลูกหนี้ไม่ต้องกลัว ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็จะมีทนายความช่วยเหลือด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมาและต้องเรียนให้ทราบทุกคนว่าการเป็นหนี้ไม่น่ากลัว เพราะเราเป็นหนี้เพื่อต่อยอด เพื่อต่อธุรกิจเพื่อต่อชีวิตเพื่อต่อเศรษฐกิจเพื่อต่อฐานเมืองไทยอ่ะก็คือประชาชน คือถ้าทุกคนทำงานต้องเป็นหนี้ครับ ถ้าทุกคนทำธุรกิจก็ต้องเป็นหนี้ ถ้าทุกคนอยู่เฉยๆ ไม่มีหนี้แต่ชีวิตไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นหากต้องมีอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาเนี่ยเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ย ผมก็มีครับหนี้เป็นร้อยล้านไม่ใช่เป็นเงินเป็นร้อยล้านนะมีหนี้เป็นร้อยล้านเพราะผมมี เขาเรียกว่า ธุรกิจรถยนต์ นะครับผมมีธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องเป็นหนี้ร้อยล้าน30 ล้านเนี่ยอย่างต่ำแล้วผมเนี่ยอย่างพี่หนุ่มเนี่ยก็มีแล้วอย่างน้อยก็คือรถคันหนึ่งเนี่ยแท็กซี่คันหนึ่ง ล้านหนึ่งแล้ว100 คันก็100 ล้านใช่ไหมครับ อย่างผมนี่อย่างต่ำเนี่ยตัวเลขรวมๆเนี่ย ผมก็หนี้นะฮะไม่มีเงินหรอกครับแต่มีแค่ใช้กิน นะทุกคนเหมือนกันหมดแต่ที่ถามว่าเป็นหนี้แล้วทำยังไงจะหาทางออกได้ มีหนี้เป็น10 ล้าน มีหนี้เป็นล้านจากคนที่ไม่เคยเป็นหนี้พี่หนุ่มไม่เคยเป็นหนี้มีหนี้เป็นล้านเนี่ย หาทางออกไม่ได้ นะครับถูกบังคับก็ต้องจ่ายต้องจ่ายแต่ไม่มีจ่ายก็ต้องไปยืมมาอีกทีนึงไปยืมมาไม่ใช่ยืมถูกกว่าที่เราต้องจ่ายนะ คนไทยส่วนมากยืมเงินดอกสูงมาจ่ายดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยที่สูงมาจ่ายดอกเบี้ยต่ำไม่ถูกต้องเอาดอกเบี้ยต่ำไปจ่ายสูงเพื่อตัดยอดดอกเบี้ยสูงให้ลงมานะครับอันนี้เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ การใช้หนี้คนอย่าเอาหนี้ที่เป็นดอกสูงมาจ่ายดอกเบี้ยที่ต่ำดังนั้นดอกเบี้ยต่ำจะทำยังไงให้มันต่ำเสมอภาค คือ ต้องไกล่เกลี่ยครับ ไม่ต้องไปหายืมใครมา ไกล่เกลี่ยเพื่อให้ลงตัวเมื่อลงตัวเสร็จเราก็จะอยู่สบายอิ่มท้องด้วย วันนี้รายจ่ายของแท็กซี่นะครับมี3ช่องทาง ช่องที่1คือค่าเช่ารถค่างวดรถ นะครับ นี่คือหามาทั้งวันเนี่ย มีรายจ่ายรอ3ทางแล้วค่าเช่าค่างวดอยู่ในช่องทางที่1 2ก็คือค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าก๊าซ3คือ ลูกกับเมีย
ครอบครัว
ครับครอบครัวและเงินเก็บอยู่ที่ช่อง4มีไหม วันนี้ไม่มีนะครับ นี่ฮะ ท่านอธิบดีกรม คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้ฟังอย่างผมพูดไปเนี่ยท่านก็เลย มองเห็นภาพว่าเฮ้ยทำยังไงให้ช่องทางที่4มันเกิดขึ้น ให้ทุกคนมีเงินเหลือ อิ่มท้องและมีเงินเหลือด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอิ่มแต่ท้องเงินไม่เหลือมันไปไม่ได้นะครับตรงนี้แหละมันอยู่กันไม่ได้ ตรงส่วนนี้มันจึงต้องเกิดเรื่องมหกรรมครั้งแรกขึ้นหลายสิบปีไม่เคยเจอ ผมดีใจ
ท่านเลยหยิบยกเอาประเด็นนี้ ขึ้นมาพิจารณา
ใช่ครับ
และเกิดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้
ครับ
ในวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์
25 26ใช่พี่ นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมด
พ.ศ. 2565 เนาะ
ครับ
ทีนี้การเข้าไปเดี๋ยวนี้เห็นก็ทราบว่ามีอยู่ 80,000 ราย
คือตัวเลขของกยศ เนี่ยมันมีชัดครับ 80,000 คือนักเรียนนักศึกษาที่ยืมเงินจากกยศไปแล้วถูกฟ้อง แล้วก็คนค้ำถูกฟ้องด้วย นะครับ 80,000 กว่าราย และตัวเลขของกลุ่มสินเชื่ออื่นอันเนี้ยตัวเลขไม่ชัด นะครับจึงไม่ได้ระบุ แต่รู้ว่าเป็นล้าน นะครับทั้งประเทศไทย รู้ว่าเป็นล้านตัวเลขเนี้ย แล้วก็กลุ่มผ่อนอื่นๆด้วยบัตรเครดิตด้วย บัตรเครดิตนี่ก็เยอะครับพี่ บัตรเครดิตที่พี่พกกันเนี่ย แล้วไม่มีจริงไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็ถูกฟ้องเยอะ คือต้องเอามาไกล่เกลี่ยกัน นะครับ นั่นแหละ
วันที่25นี้เนาะ25 26 กุมภาพันธ์
ครับ
พ.ศ. 2565
ครับผม
ถ้าประชาชนนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยถ้าจะเข้าไป ร่วม
ร่วมกิจกรรม
กิจกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นี่
2 วันนี้
มีหน่วยงานไหนมาบ้างแล้วก็มี ถ้าประชาชนจะเข้าไปต้องนำอะไรไปบ้างหลักฐานเอกสารอะไรบ้างเชิญครับ
คือในวันนั้นนะครับ2 วันนี้ก็คือจะมีกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ทำงานก็จะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีนะครับ2 กรมนะครับแล้วก็ในส่วนงานอื่นนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานและส่วนคนที่จะ เข้าไปนะครับเพื่อขอยื่นเอกสารเนี่ยท่านเตรียมเอกสารมาครับ เอกสารการเป็นหนี้เซ็นสัญญากับใครคนค้ำใครเตรียมมาแล้วก็ ในการเข้าร่วมหรือการเข้ายื่นเอกสารก็จะมีเอกสารให้กรอกหนึ่งแผ่นนะครับก็คือการยินยอมให้นะครับ ทางหน่วยงานเนี่ยเรียกเจ้าหนี้มาแต่เจ้าหนี้จะมาไม่มานั้นขึ้นอยู่ที่เจ้าหนี้ แต่ถ้าไม่มาเราอาจจะมีวิธีการอื่นนั้นก็ส่วนของกรม
ของกรม
นะของกรม
ดำเนินการต่อ
ดำเนินการต่อแต่ถามว่าจะได้ใครไกล่เกลี่ยเลยไหม ถ้าเขาอยู่ในช่วงนั้นนะ เขาก็อาจได้ไกล่เกลี่ย นะครับเขาเข้าร่วมงานกันเนี่ยนะครับเพราะทางกรมเนี่ยเชิญทุกไฟแนนซ์ เข้ามาร่วมนะครับเชิญทุกไฟแนนซ์เข้ามาร่วม นะครับอยู่ที่ไฟแนนซ์ไหนพร้อมไม่พร้อม เข้ามาแล้วก็ สำหรับช่วงนี้ นะครับไม่ต้องรอวันที่25 26ก็ได้ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย สามารถเข้ายื่นเอกสารได้เลยครับถ้าเป็นกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยมาที่กระทรวงยุติธรรมชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไปที่อำเภอได้เลย นะ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในแต่ละอำเภอ
ในวันราชการ
ในวันราชการจันทร์ถึงศุกร์นะครับ นั่นแหละถ้าเป็นกรุงเทพวัน stop service เนี่ยก็จะทำ นะครับเสาร์อาทิตย์ก็ทำ นะ
ก็ถือว่าเป็น โมเดลครั้งแรกเนาะที่มีมหกรรมนะครับไกล่เกลี่ยหนี้สิน
ครับ ครับ ครับ
ที่ศูนย์ไบเทคบางนานะครับในวันที่
ครับผม
26 กุมภา
ครับ
และจะมียังมีขยายอีก
ก็จะมีขยายไป
ทั่ว ราชอาณาจักร
ทั่วอาณาจักร722 22 ศูนย์
722 ศูนย์
ครับผมในวันนั้นจะเป็นวันเปิดตัวอย่างจริงจังจริงๆจะเปิดตั้งแต่ ปีใหม่แล้วหลังปีใหม่ก็กลัวโควิดมาอีกทีหนึ่งก็เลยขยับมาถึง25 26นี่แหละ
ครับ
นะครับ
ครับโอเคมีอะไรจะ ทิ้งทวนหรือว่าสรุป
ก็สรุป พี่น้องทุกคนนะครับเป็นหนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ไฟแนนซ์นะครับก็อย่าเอาเปรียบ ลูกหนี้จนเกินไปเพราะว่ากำไรของคุณเนี่ย งดงามมาก หุ้นของคุณน่ะโตทุกตัว นะครับฝากไว้หน่อยว่า อย่าเอาเปรียบ นะอย่าเอาเปรียบเลยขอเหอะนะครับขอเหอะเป็นธรรมด้วยกัน นะครับกับ ลูกหนี้หน่อยนะครับแล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหา ติดต่อหาผมก็ได้นะครับ 0659564789 นะครับติดต่อผม ใครไปยื่นเอกสารไม่เป็นมาที่ผมนะครับที่สมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะซี่เนี่ยถนนประชาราษฎร์ซอย 3 ท่าน้ำนนท์นะครับมาไม่ยากใส่เบอร์ผมลงไป06